ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม OverRed เราจะมา ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ อะไรวะ ก็ถ้าเกิดเราเจอหมู่บ้าน NPC นะครับ เราก็จะปิดคลิปทันทีนะครับผม ไปเริ่มกันเลย ก็เราต้องทำการครีเอทีฟนะครับผม ถ้าเกิดเรา survival มันก็จะยากเกินไป ทำให้คลิปมันนานด้วยแหละ ก็เริ่มต้นมาครับผมก็มาเห็นหลุมใช่ไหม ไม่รู้เป็นหลุมอะไรนะ แล้วผมก็ ดูให้ทั่วใช่ไหม ผมอาจจะเจอหมู่บ้านไงอะไรแบบนี้ แล้วผมก็ ตรงไปแล้วก็เจอพวก ธรรมดาแหละ แล้วก็ผมก็เลี้ยวซ้าย เฮ้ย เลี้ยวขวาไป แล้วก็เจอพวกมหาสมุทร แล้วผมก็ค้นให้ทั่วใช่ไหม แต่ไม่รู้จะค้นทำไม เพราะว่ามหาสมุทรมันก็ไม่มีหมู่บ้าน Villager ใช่ไหมล่ะ ใช่ นี่แล้วผมก็ค้นไปเจอ แล้ว map มันไม่โหลดอ่ะ ผมก็เลยเจอหีบสมบัติ map มันไม่โหลดใช่ไหม คือเจอแต่กล่องอ่ะ ผมก็เลยเข้าไปแล้วก็ขุด แล้วก็เจอหีบสมบัติ ซึ่งแม่งพีคมากเลยเดี๋ยว พีคยังไง มาชมต่อกันเลยครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้นะทำไมต้องมาค้นแถวนี้ด้วย เพราะว่า มันเป็นแถว ชายเกาะ ชายฝั่งเกาะ มัน น่ะ มากคน จะมาหาตรงนี้ทำไมเนี่ย นี่แล้วผมก็เจอหีบอีกแล้ว คิดดูดิ ผมไม่รู้ผมมาทำไมนะ แต่ลางสังหรณ์มันบอกให้มาแถวเนี้ย โคตรแปลกเลยว่ะ แล้วผมก็ ไปต่อ เหมือนคลิปนี้ไม่ใช่แบบ หาหมู่บ้าน Villager อะ คือเหมือน มาหาหีบสมบัติอะ คือเจออีกแล้วแต่อันนี้ไม่เจอนะ เพราะว่าผม ขุดไม่ได้ใกล้กันอะ ที่จริงมันอยู่แถวต้นไม้หนู แล้วผมก็ค้นหาต่อครับผม คือกลับมาที่เดิมอะ กลับมาที่เดิมนั่นแหละ ก็ ค้นหาต่อไปครับ ตอนนี้ก็เป็นที่ราบลุ่มครับ ก็ ครับ มันก็เป็นที่ราบลุ่มอ่ะ มัน ค่อนข้างหายากนะ คือผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างดวงซวยในการเล่นเกมมากเลยครับ เพราะเวลาหาพวก Villager อะไรแบบนี้มันค่อนข้างหายาก หมู่บ้าน Villager แล้วก็ไอ้นั่นด้วย อะไรนะ ตอนไป The End อะ ตอนไป The End อะ End City อะ นั่นแหละ มันค่อนข้างหายากครับผม แล้วตอนนี้ map มันก็ generate ช้ามากด้วย แล้วผมก็ค้นมาหาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็กำลังค้นตามคลองใช่ไหม ตามแม่น้ำอ่ะ นั่นแหละ ค้นไปเรื่อยๆ แมปมันไม่ค่อย generate เท่าไหร่ เพราะ โทรศัพท์ผมเครื่องมันค่อนข้างกากเลยนะ นั่นแหละ ถ้าเกิดแบบได้ยินเสียงเพลงอะไรในที่ผมพากย์อยู่เนี่ย ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเปิดเกม Smash Brothers อยู่ อันนี้ก็ปรับแสงครับ เพราะว่า ตอนนั้นมันมืดแล้วไง ผมอัดในรถนั่นน่ะ รู้ป่ะน่ะ มันมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็แมปมันก็ generate ช้าเหมือนเดิม แล้วก็ค้นหาไป โคตรช้าเลยผมบอกไว้ แบบ generate ช้ามาก ก็โทรศัพท์เครื่องมันค่อนข้างเก่านะครับ ก็ อย่าไปอะไรมันกันมาก ตอนนี้ก็เจอหน้าผา ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันน่ะ แต่ช่างเถอะเหรอ แต่ผมค่อยหาข้อมูลใหม่แล้วกัน ก็คลิปต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรดีนะ ยังไม่รู้เลยว่าจะลงคลิปอะไร ถ้าเกิดใคร รู้ก็ช่วยบอกคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร บอกได้หมดครับผม ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ตอนนี้ผมก็ใส่ปีกเอท่าแล้วก็ เอาพลุมาแล้วก็บิน เจออีกแล้วหน้าผาเนี่ยตรงนั้น ไม่รู้ชื่ออะไรนะ นั่นแหละ ก็ค้นไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เจอแต่ต้นไม้ แล้วมันจะบินมาทำไมตรงนี้เนี่ย แล้วตรงนี้ก็เหมือนเป็นแม่น้ำแยกครับ แล้วก็ค้นต่อไป แมปก็ generate ช้าเกิน ก็ยังค้นอยู่ไปครับ ยังค้นอยู่นะครับ ก็ เจอแต่ต้นไม้ครับผม ตอนนี้ ไม่เจอที่ราบลุ่มเลย หรือว่าพื้นเรียบๆครับ เฮ้ย เหมือนเราจะเจอ ข้างล่างเหมือนเราจะเจอเหมืองครับผม เป็น เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ลืม ไม่ได้เล่น มายคราฟ นานนั่นแหละ ไม่ได้เล่น มายคราฟ นานเลย ลืมครับผม นันเจียน เขาเรียกนันเจียน ก็ลืมอ่ะ ทำไงได้ ก็ลืม ตอนนี้ก็เจอแม่น้ำครับผม เหมือนคุ้นๆนะ เหมือนเคยผ่านมาเลย มันเหมือนเคยผ่านมาจริง มันอยู่ที่เดิมอ่ะ ตอนนี้ผมก็ตามแม่น้ำไปเรื่อยๆครับผม ใช่เปล่า แล้วก็เจอต้นไม้อีกแล้ว ตอนนี้เจอที่ราบลุ่มครับผม เหมือนไม่รู้เป็นไรนะ เหมือนจะสนิทตรงนี้เกินไป เหมือน นี่แล้วก็มาเจอ ที่อยู่ของสลามครับผมก็ไม่รู้คืออะไรอยู่นะ ผมก็จำไม่ได้แล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว ว้าว ว้าว ว้าว